บทที่6ธรรมจักกัมปวัตกรรมประวัต,รรวตนาสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพะคะวาพาลานาสียังวิหาลาติอิติปะตับเนมิคาทายตันตาโคพะคะาว่าปัญจวะคีเยพิง อานันตสิเทวเมภิกขเวอันตาปัจพิเตนะนาเสวิตัมภโยจายังกามิสุกามัสุขันลิกานุโยโคหินคัมโมโมหุสานิโกอนาลิโยอนันทาสัต อิโตโยจายัอันตะกิลามทานุโยโขุทุงโขอนาลิโยอนันทาสัจิโตเอเตเตปิขเวอุโพอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะ อภิสัมพุทธาจากูกะลานิยานะกาลานิอุปัสสะมายาภินยายะสัมพุทธายะนิภานายะสังวันตติ กตมาจะสาภิกเวมาชิมาปฏิปทฏาตาถาคเทนะอาภิสัมพุนธาจากุนกาลานิยานะการนิอุปสมัยอาภิญญาะสัมโพธายนิมพานายะสังวันตาติ tinggal Hai yamewa aiyo ah, anhang kikommak โเสยยทินทังสัมมาทินทิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจะสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกกเวมัจิมะ ปฏิปทาตถาคเตนะอบิสัมพุทธาจักกุกขลานิยานาขลานิอุปสมัยะอบิญญาญาสัมพนทธายะนิพพานายะสังวันตาติ ปีตังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสันจังชาติปีทุขะชนะสลาปิทุขามารานำปีทุกขังสกปาลิเทวะทุกขโทมานาสุปายาสปิทุขาอามปิเยหิสัมปโยโคทุโคปเยหิวี ปโยโคทุโคยัมปิจังนาราปติตัมปิทุขังสังขิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาอีทังโคปนาภิกขเวทุกขามุทยโยอริยสันจังยายังตันหาโปโน ภาวิกานันทิลาคสหหกตันต์ตันตาลาภินันทีนิเสยาดินทั้งกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอิทังโคปนาภิคเวทุกานิโรทอาริยสันจังโยตันสาวเยวตันหายะอาเส สาวิราานิโ,โรธทจาโคปตินินสันโฆมุติอนาลายโยอิทังโคปานาปิขเวทุขานิโรธาคามินิปฏิปทาอริยสันจังอายเมวะอาลิโย อันทั้งขิโกมโขเสยยาติทั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจสัมมากัมมัตัวสัมมาชิวสัมมาญาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอินทั้งทุกขังอริยสัจจติเมพิเขเวบุ เภอ,อนานุสุนเตสุธรรมเมสุจังคุงอุตปาทิยานามอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนินทังทุขังอริยสัจจังปาลินเชยยันติเมเวิขเวบุเภอานานุสุนเตสุ ทําเมสุนจังคุงอุตตปาทิยานางอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปะนินทางทุงขังอริยสัจจังปาลินญ,ญาตันติเมภิเขเวบุมเพอนาโนสุนเตสุ ธรรมเมสุจังคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิทังทุงคาสามุทโยอาิยสัตจันติเมภิคาเว บุเพอนาโนสุนเตสุทมเมสุนจากุงอุตปาทิยานาอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอ,อุตปาทิตังโคปนิมทังทุกสะมุทายโยอริยสัจจังปะหาตาปันติเมภิขเว บุพเพอนาน,นสุนเตสุธรรมเมสุจังคุงอุตปาทิยานัอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปันิหังทุกขะสะมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวบุพเพอนาน,นสุนเตสุสธรรมเมสุ จังคุงอุทธปา,าทิยานังอุทธปา,าทิปัญญาอุทธปา,าทิวิชาอุทธปา,าทิอโลโกอุทธปา,าทิ อทังทุกขานิโลโทรอริยสัจจันติเมภิกเวบุพเพอนานโนสุนเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทธปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทภาทิตังโคปะเนนทังทุก นิโรทอรลิยสันจังสันสิกาตัพันติเมวิขาวเอมบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุตปาทิญาังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโคปนินทังทุกคนิโรธอรลิยสันจังสัจฉิกะ ตันติเมภิาเวบุเพอนาน,นสุนเตสุนธรรมเมสุดจาก,กุงอุทปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทธปาทิอโลโกอ,อุทธปาทิอีทังทุกขนิโลธา มินิปติปัทาอริยสัจจันติเมพิกขวเวบุพเพอน,นันุนสุนเตสุธรรมเมสุจังคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิโลโกอุตตปาทิตังโมานินทางทุกขนิโรคะทะคามินีปฏิปัทาอริยสัจจังพาเวตาพันติเม ปิกเขวบุมเพอนานุสุนเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปา,าทิยานางอุทธปา,าทิปัญญาอุทธปา,าทิวิชาอุทธปา,าทิอาโลโกอุทธปา,าทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอาริยสัจภา,าวิสันติเมพิกเขวบุมเพอนานุสุต เตรรมเมสุจัคุงอุตตปาธิยานังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิยาวกีวันจามีพิกเวอุเมสุจตุสุอาลิยสันเจสุเอวันติปติวัตังทาวาทักสสากาลังยัถาปุณตัง ยาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังวิกาเวสเทวเกโลเกสมาลเกสัพาลันหะมะเกสัสนัมมานาพลาหะมณียาปะสายะสะเทวะมนุสัยยะอนุอนุตตลังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมปุนโทปัจจัญญาสิงยาโตจะโคเมพิกขเวอิเมสุจตุสุอาลิสันเจสุเอวันติปาลิวันตังทวาัสสากาลังยทาภูตังยานทัสนังวิสุวิสุทัง <c oughs> <c oughs> อโลอโหสิอาทาหังพิกเาวเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพลันหมะมมเกสันสมัมมาภะลาหามานียปะปัชายสะสเทวมนุสายะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธโอเทมปิสัมโพธปัญจยะสิง นานัจ,จะปานาเมทัสนังอุทปา,าทิอกุมปาเมวิมุติอายามันติมาชาตินันทิธานิปุนันภวติอิทมาโวจาภะวาอันตรลมานาปัน ปัญจวัคคียาภิกขุภะควะโตภาสิตังอาปินันทุงอิมัสสมินจัปานาเวยากาลนัสสมิงปัญญะเมมาเนอายะสะอายาสะายาสะมะโตโกธานัสสะวิราชังวิตสตามังสัมมะจังคุงอุทาอุดาปาทิ ยังกินจิสูมุท,ยทัยธรรมมังสับพังตังนิโรธาธรรมมันติปาวติเตจพะขาวตาธรรมจังเกกุมมาเทวส,สัสันสันธมามนุษสาเวสุงเอตัมพะขาวตา พาลานาสิยังอิสิป,ปะตะเนมิคาทาเยอ,อนุนตาลังธรรมจังคังปาวติตังอปาติวัติยังสมเนนวาพลาหมามเนนวาเทเวนาวามาเลนาวาพารหาบุนาวาเกนาจิวาโลกัสมินเตกุมมานางังเทวานาังสั ทังสุตตว่าจตุมมหาลาชิกาเทวาสันธรรมนุสาเวสุงจะตุมมหาลาชิกานังเทวานางสันทางสุตตว่าตาวติงสาเทวาสันธมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวนางสันทังสุตตวายามาเทวสันธรรมะนุสสาเวสุงยามานังเทวนางสันทังสุตตวตุสินตาเทวสันธรรมะนุสสาเวสุงสุสินตานังเทวานางสันท,งทนังสุงสตวต,ตวา่า นิมมานาลติเทวาสัตมนุษาเวสุงนิมมานาละลตินังเทวานังสัตทังสุตตวาปาลมิมิตตวะสัตวติเทวาสัตมนุษาเวสุงปาลามิมิตวสัตวตินังเทวานังสัตทังสุตตวาพาลัน รรมกายกาเทวาสัตถรรมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานสียังอิสิปัต,ตาเนมิคาทาเยอนุตตาลางังธรรมจังกังปววติตังปาอัปาติ ปาติวัตติยังสัมเนนวาวะพรหามเนนวาเทเวนาวามาเลนาวะพราหามูนาวาเกนะจิวาโลกัสมิณติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมูหูเตนะยาวะพราหามะโลกา สันโทอัมปุขันชิอายัญจะอัฏฐะสหัสสิโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมะเวทิอัปปาโนจัโอลาโลโอภโสโลเกปตุลาหสิอาติอตติกัมเมวะเทวานังเทวานุ อาวังอาทาโคภะควาอุทธานังอุทธาเนสิอัญญาสิวตาโกโกทันโยอัญญาสิวตาโพโกทันโยติอิติหิทังอายัสัมโตโกทันนัสสะอัญญาโกทันโยเทวะนามังอโหสีติบทที่เจ็ด พุทธานุสติปิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุโทโววินชาจารโนสัมปันโนสุขโตโลกาวิทุอนุตตลโลปุริสัธรรมสาสาะิสัทธา,ทาเทวมนุสานังพุโทโธภะคะวันติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาตัวภะคะวตาธรโมสันติก,กโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโก โอปโัญยิกปัจจตัตงเวทีดโพวินยูหิติบทิก้าสังคานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังยยนโฆส,ส,สามีจิปฏิปัน โนภาควะโตสาวกะสังโฆญาติทังจันตาลิปุริสาย,ยุคานิอัตตุริสสะป,ปุกะลาเอสสะภะควะโตสาวกะสังโฆอาหุเนยโยบาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะลานิโยอัน,น,อนุตตลังบุญญเขตังโลกัสสาติ <S <S บทที่สิบกินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะพตันจะมหาลาชาตะวังมังโปสันทุโนทิปังกาเลเทวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทันตาปียังกันตังสาลิปุนโต พวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยวณนีจินดาปิยังจาธานังสับเพชนาพาหูชนะปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสกตวาสกตวสกตวาพุทธัตตานังบุโอสทังอุตดมังวะลังหิหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินา นัสันตุปัตถวาสาเะทุขาวูปสเมนตุเตสกัตตวาธรรมละลาตะนังโอสัถังอุตมังวะลังปะลีลาหูปสัปสปะสมานังธรรมเตเจนะโสตินานัสันตุปัตถวาสภะพ,พยาวูปสเมนตุเตสกัตตวาสังขาลาตานังโอสัถังอุตมังวะลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคาเตเชนโสวินานัสสันตุปัตตนาวาสัมเพโราคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุโทโววินชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุนอนุนตัโลโปุริสธรรมะสารทิสัทธาเทวมษยุสานังพุโทโภะคะวันติสวาขาโตภะคะวตาธรรมสันทิกิโกอากาลิโกเอหิปั สิโกโอปะนาหิโกอปัญจะตังเวทิตาโววิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวะกะสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวะกะสังโฆยะทิทังสัตตาลิปุริสัยยุคานิอัตถปุริสปุขะลาเอสะภะคะวะตัว <c oughs> สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักิเนโยอัญชริกลานิโยอนุตตะลาปุญญเขตังโลกสาทิจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโฆนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโคตันจะมหาลาจา ตะวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทวโวสุปโปเสติจินจิเทวโวเยสังโกปัญชังทสมิงกินเนวาทันาปิยังกันตังสาลิปุโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณนนีจินดาปิยังจะทะนางสับเพชนาพาหูชนาปิยังมาะมา สกตวาพุทธรัตตนังโอสัตถังอุตมังวะลังอิตังเทวมนุษยานังพุทธะเตเชนัสโธินานัดสันตุปัตถวาสามเพทุกขาวุปสมตุเตสกตวาธรรมรัตตนังโอสัตถังอุตมังวะลังบาลีลาหูปสสะมาลังมา มะนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมตุเตสกตาวาสังคารัตตานังโอสัทังอุตมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสมเณตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธโธวิชชาจรณะสัมปนโนสุขตโ,ตโลกวิทูอนุตตาโพล,ลิสัทธรรมัสสาลทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโภคกวันติสวะขาตภะคะว,วตาธรมโมสันติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวติตามพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆยาติทางจันตาลิบุริสายุคานิอัตบุริสปุคะลาเอสะภะคะวัโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยอหุเนยโย ภาก,กิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอโรุตลังอุณหเขตตังโลกาสาติจินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา่ตาว,วังมังโปสันทุนโน ปังกาเลนเทโวสุโปเทเสทิกินจิเทโวเยสังโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังคันตาสาลิปุลโตภวันตุเมสิทธิลาพังสนานนเยมณีจินดาปิยังจัฐานังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมาะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสัทอุ e ตมังวะลังอิตังเทวมนุษย์สานางพุทธะเตเชนะโสธินานัตสันตุปัตถวาสาเพธุขาวูปสเมตุเตสก,กตวาธรรมรัตนังโอสัทอุ e ตมังวะลังปาลิปาลิาล,ลาหูปสัมณนนังธรรมะเตเชนะโสธีนา นัสันตุปัตถวาสสพเพพยาวูปะเมตุเตสกตัตตวาสังฆลต,ตนานังโอสะท,ทังอุตมมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัดสันตุปัตถวาสสพเพโลคาวูปะเมตุเต